สวัสดีครับ วันนี้เป็นโอกาสพิเศษในช่วง End Year นะฮะต้องบอกว่าในส่วนของแกรวี่เนี่ยเรายุติการขายไปเนี่ยร่วม สอง เดือนเลยพี่จอนสันเพราะว่าที่สเปนนะครับเขาบอกว่าเขาผลิตได้จำกัดนะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้พร้อมจำหน่ายและพร้อมส่งแล้วในส่วนของเซรั่มนะฮะที่เป็นชนิดกระปุก สามสิบ กรัมนะฮะเคยเปิดตัวครับคือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะแต่เราก็จะลดราคาแล้วเราก็จะมีของแถมพิเศษนะครับที่อยู่หน้าพี่จอนสันนะครับนั่นก็คือในส่วนของ Anjeri นะฮะ Facial Mask ซองสีเงินนะครับแกะให้ดูสดๆเลยครับวันนี้แถมกันไป่ฟรีๆแล้วนะครับตัวนี้นะครับใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องเนี่ยจริงๆตั้งแต่แผ่นแรกเนี่ยก็จะเห็นผลแล้วนะไม่ได้แถมแค่แผ่นเดียวนะครับเราแถมไปเลย
นี
สิบ แผ่นมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งบอกเลยครับแกรวี่นะฮะเราเปิดตัวคือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมแต่นี่คือ
ใช่ครับ
Amado Shopping ครับลดไปก่อนเลยเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับแล้ววันนี้ใครรักกันครับถ้าเกิดว่าโทรออกเนี่ยนะฮะซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครครับโทรเร็วพันสายแรกซื้อ
โอ้
หนึ่ง แถม สอง ไปเลยอ่ะใช้ได้ร่วมปีหนึ่งเลยเนี่ยนะครับจ่ายแค่
โอ้โฮ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็รับมาร์กหน้าซองสีเงินไปอีก สิบ แผ่นนะครับทั้งหมดนี้ยังคงจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ พร้อมแล้วเริ่มโทรมาได้เลยที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด Amado นะครับวันนี้เรามาสนุกกันครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง แถมมาร์กหน้า สิบ แผ่น แต่ถ้าโทรทันพันสายครับซื้อ หนึ่ง กระปุกใหญ่แถม สอง กระปุกใหญ่เป็น สาม กระปุกจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แถมมาร์กหน้า สิบ แผ่นเหมือนกันนะครับโทรมาก่อนเลยที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด Amado เราใส่ใจแม้กระทั่งแพ็กเกจนะนี่แกะออกมาแบบนี้ครับแล้วก็กางออกมาแบบนี้นี่นี่คือกระปุกให้ญ่นะฮะสามสิบ
โอ
กรัมอยากได้แต่โอนเงินไม่เป็นครับ
ไม่ต้องกังวลใจใดๆนะครับ แต่ต้องรีบโทรมาก่อน และขอแค่ สาม อย่างครับ บอกมาแค่ชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรกลับนะ เดี๋ยวรอของทั้งหมดเนี่ยไปส่งถึงหน้าบ้านและจ่ายเงินหน้าบ้านได้เลยครับ
ใช่แล้วแต่รอบนี้อาจจะอลังการหน่อยนะนี่คือการย้ำโปรรอบสุดท้ายครับแกรวี่นะฮะเป็นเซรั่มที่เจาะจงเรื่องริ้วรอยของอามาโดนะฮะซื้อ หนึ่ง กระปุกใหญ่แถม สอง กระปุกใหญ่ถ้าโทรทันพันสายนะครับจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แถมมาร์กหน้านะฮะเป็นกล่องสีเงินแบบนี้นะครับสิบซองใช้ได้ สิบ สัปดาห์สัปดาห์ละแผ่นก็พอมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับโทรมาเลยครับที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด อามาโดนะครับ
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า